สวัสดีครับวันนี้นะครับเราจะมาวาดภาพนกกรงหัวจุกนะครับ เป็น ภาพถ่ายซึ่งซูมใกล้ๆนะครับด้วยเทคนิคสีโปสเตอร์นะครับ จะมีวิธีการอย่างไรนะครับเราลองดูกันเลยครับ เริ่มจากการร่างภาพนะครับเป็นนกกรงหัวจุก พอร่างภาพเสร็จเรียบร้อยนะครับเราก็ ลงสีพื้นหลังนะครับ โดยใช้สีโทนฟ้าเขียวน้ำเงินเขียวอ่อน ผสมกันนะครับให้มีน้ำหนัก ลักษณะเป็นภาพเบลอๆครับ เราลงสีภาพรวมของภาพก่อนครับโดยวางน้ำหนักทั้งหมดของภาพไว้ รอสักพักนะครับพอให้สีมัน หมาดๆเราก็ใช้พู่กัน ชุบน้ำแล้วก็บีบพู่กันให้หมาดนะครับซับผ้าแล้วก็เกลี่ย ปัดไปปัดมานะครับก็จะได้ background ซึ่งเป็นลักษณะของภาพเบลอๆครับ พอลงภาพพื้นหลังเสร็จนะครับ เราก็มาระบายสีของกิ่งไม้ ใช้สีน้ำตาลเข้มนะครับ ระบายส่วนเงามืดด้านล่างก่อนนะครับ ต่อด้วยส่วนบนของกิ่งไม้ซึ่งโดนแสงนะครับ ใช้สีน้ำตาลอ่อนระบาย แล้วใช้พู่กันเกลี่ยนะครับ ลูบเบาๆให้กลมกลืนกัน ใส่พื้นผิวของกิ่งไม้นะครับ ใช้สีน้ำตาลผสมสีน้ำเงินให้เข้มขึ้นนะครับ แตะขีดขีดขีดนะครับ ให้เป็นลักษณะของพื้นผิวของเปลือกไม้ครับ พอกิ่งไม้เสร็จนะครับ เราก็มาวาดตัวนกครับ ใช้สีน้ำตาล ผสมสีน้ำเงินนิดนึงครับ ระบายส่วนที่เป็นปีกขนซึ่งเป็นสีน้ำตาลเข้ม รวมถึง บริเวณหัวนะครับ ซึ่งเป็นสีน้ำตาลออกดำๆด้วยครับ ใช้สีเทาอ่อนๆเลยครับ ผสมสีม่วงนิดนึงนะครับ ระบายขนซึ่งเป็นสีขาวบริเวณลำตัวบริเวณคอและแก้มของนก ในขั้นตอนการระบายสีตัวคอและแก้มนะครับ เรา ก็ไล่น้ำหนักไปในตัวเลยครับ ใช้สีขาวผสม สีม่วงนิดๆนะครับ ระบายลงไปบริเวณที่โดนแสงให้มีความสว่างครับ ต้องสังเกตให้ดีครับ บริเวณไหนที่เป็นขนปุยๆสว่างๆค่อยๆแตะค่อยๆแต้มครับ ไล่ให้มันนูนฟูขึ้นมาครับ จากนั้นนะครับเราก็ใช้สีน้ำตาลผสมสีเหลือง มาเขียนลวดลายขนบนตัวปีกนก บริเวณหัว ไล่มาเรื่อยจนถึงรอยต่อระหว่างลำตัวกับคอ เพิ่มขนขึ้นมาอีกหนึ่งชั้นนะครับ เขียนบริเวณขา บริเวณใต้ท้องนะครับ ลำตัวที่มีสีขาวให้มีลักษณะฟูขึ้นมา เขียนขนบริเวณด้านหลังของ หัวนก บริเวณหลังของตัวนกนะครับ เป็นลักษณะของแสง ขนที่มันโดนแสงนะครับ เป็นสีเหลืองๆผสมสีขาวนิดนึงครับ ใช้สีส้มเขียนบริเวณ ใต้ ดวงตาเหนือแก้มขึ้นไปนะครับเป็นเส้นขน3เส้น แล้วก็บริเวณใต้ท้องด้วยครับ ใช้พู่กันเล็กเขียนปากนกด้านล่างนะครับ ใช้สีดำเขียนรวมถึงเขียนขานกและเท้านกด้วย ใช้พู่กันเล็กผสมสีดำนะครับเขียนเป็นกิ่งไม้เล็กๆที่ยื่นออกไปรวมถึงใส่พื้นผิว ด้านมืดของกิ่งไม้ใหญ่ด้วยครับ เก็บรายละเอียดของขนนิดหน่อยครับใช้สี ม่วงแต้มแต้มแต้มเข้าไปครับ ใส่แสงสว่างของกิ่งไม้นะครับเขียนลักษณะ เป็นพื้นผิวขีดขีดแต้มแต้มไปป้าย ให้สว่างขึ้นมาครับ ใช้พู่กันเล็กผสมสีขาวเขียนแสงสว่าง ของเท้านกด้านบนครับ ใช้พู่กันเล็กเก็บรายละเอียดอีกครั้งนะครับเขียนพื้นผิวของเปลือกไม้โดยใช้สีส้มแต้มด้านล่างครับ สุดท้ายครับใช้สีขาวแต้มแววตานกภาพนี้ก็จะเสร็จสมบูรณ์ครับ